สวัสดีครับพี่น้องครับ ปลาแซลมอนครับ มาในลังสี่โตด้วยครับนะ เอาน้ำแข็งแบบ ก่อนเป่งเลยเดี๋ยวแช่น้ำไว้ แซลมอนแอตแลนติกนะครับ จะบนจะขูดเกล็ดด้วยครับนะ
โอ้
แนวขูดเกล็ดครับ บรรจุในกล่องมาสี่ตัวครับพี่น้อง ขูดเกล็ดแล้วล่ะครับพี่น้องครับแล้วทั้งสี่ตัวแล้ว นี่ครับตัวหนึ่งขึ้นมาเคียงแล้ว มันก็อุปกรณ์นะครับเนาะ ที่ผมใส่ประจำนะครับผมก็จะใส่มีดมีดเล่มสั้นนี่มีดไทยนี่นะครับซื้อมีดไทยธรรมดาเนี่ยครับยี่ห้อ ก็ยี่ห้อได้ก็ได้ครับแต่ว่าขนาดประมาณนี่หกนิ้วเจ็ดนิ้วนะครับความยาว แล้วก็มีแหนบนะครับแหนบนี่ไว้ไว้ถอนก้างครับ แหนบนี่ไว้ถอนก้างปลา อันนี้ซื้อผมซื้อมาจากไดโซครับอันนี้หกสิบบาท แหนบหกสิบบาทก็จะมีผ่านะครับไปเซ็ต แล้วก็ มีด มีดมีดยาวนี่มีดญี่ปุ่นเอาไว้แล่ตอน ตอนแล่เอาหนังออกก็ปาดเป็นชิ้นนะครับ เดี๋ยวมีดขั้นตอนมีดนี่คือต้องขึ้นแล้วซะก่อนจึง จึงจะได้ใส่นะครับเนาะ ตอนตอนนี้ ตอนที่ ก่อนอื่นต้องใส่มีดเล่มนี้ครับมันเป็นมีดผมใส่เป็นมีดแล่มีดขึ้นปลานะครับตัวนี้ ก็จะขั้นตอนแรกก็จะตัดหัว ตัดหัวออก สำหรับมือใหม่นะครับเราผู้ใดบ่เคยเฮ็ดก็นี่แหละผมจะบอกวิธีตัดหัวออกเพราะผมอยู่ร้านจะจะขายหัวต้มหัวแซลมอนต้มซีอิ๊วนำนะครับก็เลยต้องปาดแนวนี้ บางร้านเขาจะบ่ บ่ขายเขาจะจะปาดเฉียงเข้าไปจังซี่ครับ เขาจะปาดเฉียงเข้ามาแบบว่าพอเอาหัวนะแต่ว่าร้านผมตัดตรงพอใส่หัวเป็นต้มซีอิ๊ว แล้วก็ จะมาแล่นะผมก็จะเจาะหูหม่องนี้ครับเอาไว้หิวเนาะเวลาย่ามออกมันจะมื่นเนาะปลา นี่แหละก็จะแหก ตะลังไว้เชื่อ มาเดี๋ยวผมขึ้นให้เบิ่งครับ วิธีการขึ้นนี่แต่ละร้านแต่ละหม่องบ่คือกันเด้อพี่น้องแล้วแต่เด้อบางคนก็บ่ขึ้นแบบคือผมขึ้นครับ มาครับพี่น้องมาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลย เพื่อความแซ่บในการกินนะครับเราต้องเช็ด เช็ดดีๆเช็ดดูๆ ซักผ้าครับ เสร็จแล้วก็ผ้ามาซัก เจาะ เจาะซ่องไว้หิวนะครับ ก็จะปาดตาม ตามซ่องหลังนะครับ ตัวแรกผมจะกรีดเส้นก่อน กรีดหล่องนะครับกรีดหล่องมันสีว่าคมมีเขาจะไปใส่เพื่อความง่าย นี่ละงานประจำผมเลย แต่ละมือก็ปลามายังมือเสาก็มาขูดเกล็ด มาแล่มาขึ้นอย่างนี้แล้ว เตรียมไว้ทานลูกค้า แล้วข้างนึงแล้วก็ พลิกมาอีกข้างนึง นี่ผมจะเจาะจังสิครับ กรีดเส้นแรกแล้วก็เซ็ตมีด ที่สองลงลึกไปน้อยนึงครับ เพราะเขาขายเนื้อครับ เขาจะต้องบอกให้มันกิน กินเนื้อหลายนะครับ ถึงขั้นตอนจะเอาชิ้นปลาออกเลย เดี๋ยวมันออกเดี๋ยวเซ็ตกันครับ พอเลือดนี่บ่ได้ครับต้องเซ็ต นี่ครับเอาออกมาแล้วจะเป็นอย่างนี้ เขาเขาก็จึงจะแต่งนะครับ แหนบ แหนบตัวนี้เนี่ย จะได้มาถอนก้างตัวนี้ครับมันจะมีอยู่แถวเดียวนะครับ เริ่มจากมุมนี้มา มีแถวเดียวหอดประมาณแถวนี้แหละกระเบิดนะครับ นี่อีกข้าง เนี่ยแล้วก็ซ่องที่ผมว่านะไว้หิวตัวนี้ครับ พอยามฮอดดึงออกมามันบ่มีเด้มันก็จังจะบ่บ่หมื่นนะครับ นี่กระดูกกลางโตมัน มาพลิกอีกข้างครับว่า พลิกอีกข้างหนึ่งมาก มันก็จะติดอยู่ช่วงเห็นบ่ครับช่วงช่วงกลางโตมันน้อยหนึ่งเขาก็ เอามีดมาไล่ออก เรียบร้อย แล้วเขาก็มาตัดร่องมันมันจะมีร่องนิ่มๆอยู่ว่า ร่องที่มันตัดง่ายเนาะตอนผมพาหัวมันถือสงสัยมันถือคอมองจังสิครับมันเลย มันเลยบ่ค่อยลงผมละแงกโดนเติมมันจะมาพอล็อกในอ่อนๆเนาะ อันนี้คือบ่เอาแล้วครับ บ่ได้ใส่ วันนี้เดี๋ยวจะเฮ็ดขั้นตอน ต่อไปให้เบิ่งก่อนนะครับเนาะ ปกติผมจะเฮ็ดพร้อมกันสามตัวมันสี่ตัวแล้วผมยังจะ มันแหละแล่ตัวนี้ออกตอนเดี๋ยวคลิปนี้จะเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งก่อนครับ นี่ครับอันที่ขูดออกนี่คือขูดเอาตัวนี้ออกครับ นี่แหละตัวนี้แหละตัวสิเพิ่มความข้าวให้ปลา เขาแต่งออกให้เบิดนะครับเนาะ มันจะมีตัวนี้เขาก็แต่งออก เราก็จะปาด ขีบนี้ออก ขีบ ขีบนี้ไปทอดแบบแซ่บ มันก็จะ ตัดอันนี้คือขายทองซาซิมิครับ ของก็จะมีมันแทรกหลายครับ ลูกค้าบางคนก็บ่มักครับบางคนก็ว่าแบบแซ่บผมก็ว่าแซ่บผมก็มักกิน ฟังนี่ผมจะบ่ขึ้นในเบิ้งนะครับแล้วผมจะขึ้นในเบิ้งฟังเดียว เพราะอีกฝั่งหนึ่งก็ขึ้นคือกันแหละครับ ผมใส่มีดข้างซ้ายด้วยนะมันเลย อาจจะคนละแบบกับ พี่น้องบางคน ถนัดจับมีดซ้ายครับแต่ว่าเขียนหนังสือขวา เราลอกตอนออก โอ้เนื้อปลาจะได้เต่งออก ตอนนี้ตอนนี้ก้างเหลือแค่นี้ครับ ตอนนี้ก้างจะเหลืออยู่แค่นี้ มันก็ใส่แหนบ นี่เริ่มตั้งแต่ครับ ชีวิตหมมืออยู่ซ้ำนี่แหละครับแต่ละมือแต่ละเสา ขึ้นปลาแล้วเร็วก็ได้พร้อมเตรียมของไว้ครับ อันนี้คือปลาสดนะครับพี่น้องครับ เพิ่นปลาสดเพราะว่ามันจะมีปลาแช่แข็งอีกแบบหนึ่งครับเป็นปลาฟิตเขาสิฟิตมา อันนั้นจะไว้ขายกินพวกสเต็กพวกย่างนะครับเนาะ แต่ว่าเพิ่นเพิ่นปลาสดคือว่ามันมันจะมาแบบ แบบที่ใส่น้ำแข็งมากครับแบบเป็นปลานิ่มๆที่มาเพิ่นเพิ่นปลาแซลมอนสด แล้ว ผมจะเอาแนวมาวัดเพราะว่าผมใส่ปูอัดวัดมันเป็นการใส่ของ อันที่หมดผมไว้ใส่ ใส่ประโยชน์นะครับ ส่วนนี้เป็นส่วนส่วนนี้ไม่ได้ขายซาซิมิครับเขาไว้ขายขายย่ำขายแซลมอนราดซอส ตะเกียบผมวัดจากปูอัดแล้ว นะครับเขาจะไม่แหกมองนี้ มองที่แหกออกแนวนี้ นี่ครับ มันจะ ง่ายๆเลยเขาสิเบิ่งได้ว่าเขาแบ่งสีฝั่งทั้งทั้ง ทั้งดำกับทั้งทั้งออกขาวๆนะครับเนาะ เห็นบ่ครับฝั่งนี้จะมีเส้นให้เบิ่งมองที่แหกว่าหั่น มันจะเป็นเส้น ฝั่งนี้ฝั่งตัวนี้เขาเอิ้นตัวช่วงแบนมันครับผมก็เอาไว้ใส่ แซลมอนโลข้าวปั้นนะครับพวกข้าวปั้นพวกแซลมอนโล ไม้ตะเกียบที่ผมวัดว่าหันว่าแต่ปวดปวดหนึ่งมันกี่ซ้ำนี่ผมจะว่าแบ่งเอาปุ๊บเฮ็ดเป็นแซลมอนโลที่ว่า ห่อเข่านะครับเนาะได้แล้วก็เข่าปั้นก็จะเอาความยาวซ้ำนี่ก็เลยเฮ็ดให้มันเป็น ใส่งานได้เลยครับสิบ่มีเศษส่วนเหลือเลยที่เหลือ ปาดนี่ปุ๊บก็สิเป็นอย่างนั้นเลยเดี๋ยวผมจะเอาหนังออกให้ การการจะเอา เอาหนังออก ถ้าที่ใส่มีด มีดเล่มแบบซ้ำขึ้นปลานี่มันสั่นโพดครับมันสิบ่ถนัดย่ำดึงเห็นบ่ครับมันจะหอดแขนแต่ตอนนี้มันก็เลื่อยไก่เห็นบ่ครับ ก็เลยจำเป็นต้อง ใส่มีดยาวจักหน่อย เรียบแรก มันจะมีสีสีเนื้ออยู่ข้างล่างแล้วก็สีอยู่บนห้องกระปาดให้มัน สีนี้ออก นี่ครับ ด้านหลัง ด้านนั้น มันอีกอีกฝั่งนี้ไปขายซาซิมิครับบัดเขาจะได้ ก็ปาดจังซี่เลย อยู่ร้านผมจะแต่งให้มัน มันซุปหนังเนี่ยครับทอดแซ่บๆครับ พร้อมพร้อมขายซาซิมิแล้วครับ แล้วก็แต่ง ส่วนนั้นบ่งามเลยครับเขาก็แต่งออกเนาะอันนี้ก็ไว้ขายย่ำได้ อยู่ร้านจะมีสองส่วน สองส่วนที่ใส่คือส่วนบนกับส่วนล่างนะครับ เห็นบอกมันจะมีซุ้มจะขีดติดครับ เขาก็แต่งมันออกจักหน่อย เพื่อความสวยงาม บางคนที่บ่เป็นเห็นว่าเฮ็ดง่ายๆสิเฮ็ดยากอยู่เด้ครับพี่น้อง มันต้องใส่ความ ชำนาญที่ว่าเฮ็ดมาดนเนาะครับเนาะ เห็นว่าผมปาดง่ายๆบางคนท่านผู้ใดบ่บ่เป็นก็ ยากคือหยังเด้ครับนี่ เห็นบ่ครับ ฝั่งเท่านี้มันงามอยู่เดี๋ยวเราก็บ่ต้องแต่งหรอก เวลา เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะหั่นให้เบิ่ง เวลาจะขายเนี่ยเดี๋ยวผมจะหั่นให้เบิ่ง เห็นบ่สีแดงๆเป็นเลือดมันเป็นมามันซ้ำมันจะน้ำเขาครับ มันทะลุหอดฝั่งเขาก็บ่หยังเขาก็ปาดแต่งออกไปเฮ็ดข้าวปั้นเฮ็ดยำได้สำบายครับ เขาเลือกบ่ได้ดอกปลามันอยู่ในนั้นเนาะพี่น้อง เวลาเขาสิปาดขายแม่นบ่ เวลาเขาจะปาดขาย อยู่นี่จะหนึ่งหนึ่งทีจะมีห้าชิ้นนะครับ อยู่ร้านเพิ่นขายร้อยห้าสิบแปดบาท เขาก็หั่นลงสิ นี่นะครับ ซ้ำนี่ครับหนึ่งร้อยห้าสิบแปดบาท อยู่ร้านที่ขายกัน ก็จะเป็นนี่นะ ใส่ถ้วยว่างน้ำแข็งครับแล้วแต่แล้วแต่ร้านได้สิจัดแนวใดนะครับเนาะ ก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้องงานประจำผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้แหละครับเดี๋ยวช่วงท้ายๆท้ายคลิปผมจะเอาวิธีผ่าหัวปลาให้เบิ่งนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้แหละครับ ขอบคุณหลายๆเด้อที่มารับชมครับสวัสดีครับ